จมันไม่อยากเทศนะมันไม่เปิดว่าใจมันปิดก็จะมายิ่งแรงกว่านี้ถ้าเปิดเต็มที่นะอ <c oughs> เออเขาอย่างยอยยยกคนยกตูดอย่างนั้นสบายโยมนะอาอย่างนั้นดีของกายเทศไม,เเมเทท่เ,ททเ,ททเป็นหรอกอย่างนั้นเพราะไมได้เรียนนักเทศสมาธิทีนี้เระจักให้เท็เป็นเทศไปนั่นเองเทศเราไม่เป็นภาษา เพราะม่ได้ศึกษานักธรรมเอกนักธรรมโทนักธรรมตีไม่ได้เรียนเลยลุงตาเนี่ยนิ่งแก่แก่จะแก่แก่แก่บวชมานานไม่รู้ภาษาอะไรดอกอ่ะพวกท่านศึกษาท่านแยกๆเป็นยังนงการปฏิบัติเรามุ่งเข้ามาต่อปฏิบัติธรรมะหรือมุ่งมาเพื่อประโยชน์ใดคิดอย่างนี้ในชีวิต นักบ,บวชทุกๆคนไม่ว่านังทีแห่ขาวหรือบวชพามบวชทักด็ดีบวชมาเพื่ออะไรที่ต้องถามตัวอย่างนี้อย่าว่าขู่อย่างนี้อย่าว่าดุแทกอย่างนี้เพื่อรู้ติตัวเข้าใจไหมเราต้องคิดอย่างนี้ว่านราบวชมาเพื่ออะไรชีวิตบวชมากินข้าวชาวบ้านหรือหรือบวชมาขอข้อติหรือบวชม,มาเพื่อใบ้ได้รวย นี่ต้องคิดอย่างนี้ถ้าบวชอย่างนั้นชีวิตในโลกมันขอ,องด้วยความสบายต้องเข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่มาล่อลวงชาวบ้านกินเพราะฉะนั้นนักบวชจําเป็นต่างอย่างยิ่งบวชกันทุกวันนี้เราก็ต้องการเพชรแหวงธรรมะเป็นเครื่องประดับใจของเรานี่เป็นจุดสำคัญอันนี้พระเจ้าสอนศีลสมาธิกันอย่าง สอนไว้เพื่ออะไรเพื่อขัดเกลากิเลสตัวทิฏฐิมานะของหัวใจเราที่มันแสนที่จะหมกมุ่นอยู่ในดวงใจของเราตัวน,นั้นเองเพื่อจะทำละให้มันหมดไปชิ้นไปเราไม่รู้สึะอากให้มันดังเปิดเนี่ยเราเข้ามาปฏิบัติมันก็ต้องความประสงค์อันนั้นอย่างเป็นพระเป็นเนนเป็นทีเป็นแม่ขาวอย่างนี้ หรือพวกยอมบวชมาเพื่ออะไรนี่ปัญหาอันนี้ฝึกฝึกดูในตัวเราหรือเรียกว่าฝึกดูในตัวเราว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรหรือมาอยู่เพื่อสบายอยู่ในโลกก็สบายเหมือนกัน,นมีลูกมีเมียมีผัวอยู่ยังอิจราแสบีไม่อยู่ในอำนาจใครนี่เป็นอย่างนั้นนักบวชต้องมีขอบเขตเราบวชแล้ว แต่ว่าไม่มีใครบังคับพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับใครเธอจะปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้อยู่อย่างสบายก็ได้แต,แต่ทีนี้ถ้าเราคิดถึงความซึงอย่างนั้นชีวิตเราไม่ตายหรือนี่เราก็ต้องหาเหตุผลแล้วทําไมมรรคผลมันอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าทรงสแสดงอย่างสแสดงในอนัตตนกรูสูแสดงถึงลูก ลูกไม่เที่ยงลูกเป็นทุกข์ลูกในที่ใกลที่ไกลลูกในอดีตอนาคตล้วนแต่แปรปรวนยักย้ายต่างๆนานาประการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนี่แสดงเพื่อใครยังพระตรวจมนทุกวัน,ท,วนทุกวันทุกวันนี้ก็ตรวจเพื่อศพลึกเพื่อบังเงินลึกนั่นการแสดงรมอย่างนั้นเพื่อต้องการให้คนเป็นเนี่ยฟัง ต้องเข้าใจอย่างนั้นต้องมีโอปนายกน้อมเข้ามาสู่เรานี่ธรรมะสำหรับผู้ที่มีใจอันเป็นปกติแล้วได้ยินสิ่งใดหรือสิ่งใดมาประทบอย่างนี้มันก็มีโอปนายกน้อมเข้ามาสอนตัวเราตำหนิตัวเราใจเจ้าอย่าเพิดอย่าเกินอย่าล่าเลิงอย่นานล่าเริงจงมาพิจารณาเหตุอันที่เกิดขึ้นอย่างนี้ที่ในขณะที่รู้ขณะนั้นนี่ สิ่งอันนี้เมื่อเราทําอย่างนั้นแล้วนี่แหละเป็นทางที่จะกําจัดภัยของใจที่มันเดือดร้อนหุ่นวายให้เบาบางลงไปนี่้ามองกันในซึ้งๆแล้วความลึกระลึกไปในสิ่งล่าเริงสนุกสนานอย่างนั้นโลกทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นสุขเป็นสิ่งที่สนุกสนานล่าเริง้าพูดกันถึงความจริงของ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกเป็นตัวอย่างอย่างนั้นท่านแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นเต็มไปด้วยไฟคือความเพิดเพลินนั่นคือนั่นเป็นไฟเผาใจเราให้วุ่นวายใจไม่เกิดความสงบอย่างนั้นเป็นไฟเพื่อความรุ่มร้อนของหัวใจใจนั้นไม่เกิดความสงบอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เมื่ออย่างเราฟังเทศฟังคำสวดมนต์ธรรมะอย่างทําธรรมะอย่างนี้ก็นั่นเองก็ต้องการเอาธรรมะอันนั้นมาใช้ควงมาปีนิพิจรารณาให้ใจที่มันเดิ้นรนกรวนกวายนั้นให้มันสั่งมันซาไปอย่างที่ศึกษานักธรรมสีนันกธรรมโทนักธรรมเอกศึกษามหาปาเรียนพอเก้าพอ,อสีพอตั้งอะไรนะักร้อยแปดพันประกาศนี่ก็เหมือนกัน ต้องก่านจะรู้จุดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าทำละใจของตนให้บริสุทธิ์หมดจุดนั่นเป็นยอดัดคัญเป็นยอดของคำสั่งสอนพุทธเจ้าทำละใจให้บริสุทธิ์เท่าน,นั้นเองนี่แต่พิชีชพิรมาใจอย่างที่เรากระทำกันนี่นี่ทีนี้เราทำไมไม่บริสุทธิ์ทีเนี่ยเราต้องคิดอย่างนั้น ถพราะว่าอย่างนี้จะหาว่าปูกเิ็นอย่างไรฟังไม่ได้ก็ออกไปเลยใครฟังไม่ได้ออกไปอ,อหลวงตาอยาดอยากเอาอย่างนี้น่ดหน่อยการเทศเขาต้องการเพื่อจะให้เป็นคติผู้คนผู้ฟังผู้นั้นจะได้นําไปคิดพิจารณาเนะมื่อเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับตนแล้วเขาจะได้เอาไปปฏิพฤติปฏิบัติถ้าเทศเพื่อกโก้เพื่อหวังห้ เพื่อหวังกันนะเกิดอย่างนั้นจะเท้กันทําไมนี่ต้องคิดจำนี้เพราะฉะนั้นใจมันจริงให้ดุใจมันไม่อยากแทศใจมันไม่มีธรรมะเป็นเชะน,นั้นการปฏิบัติหัวใจนี่เป็นสิ่งสําคัญเราไม่หักในควาดฟันลงไปแล้วมีแต่ที่มันจะหมักหมหมอยู่ตลอดกาลจนกระทั่งตายไป บรรดาเราทั้งหลายได้รับการศึกษาดีอย่างชาวโลกเขาไม่ได้รับการศึกษาไม่ต้องรู้ใครอย่างหลวงตาเข้ามาบวชครั้งแรกนี่ไม่รู้แม้กระทั่งตากับหูหูคู่กับเสียงก็ยังไม่รู้จักตาคู่กับลูกก็ไม่รู้จักบวชเข้ามาอย่างดิบติไม่มีการศึกษาเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแต่ว่ามาบวชเข้ามาแล้ว มันก็เป็นยังไงก็ไม่รู้จึงได้อยู่มาจนปัจจนนี้ก็ไม่นึกว่าชีวิตจะเป็นมาอย่างนี้เหมันกันเพราะศาสนาทําไมจะมาให้เราอยู่ได้ถึงขนาดนี้บ้านตนไม่ได้อย่างนี้มันกันชีวิตจะเข้ามาจนกระทั่งบ้านปลายของชีวิตมันก็จะเข้าเข้าลงอยู่แล้วคล้ายๆเข้าลงเต็มที่ตัวหอกขึ้นไปแล้วมันเป็นอย่างนั้นยิ่งมาทุกวันนี้ยิ่งมาคิดพิจารณาแล้วยิ่งมีความสงบสุดใจ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากพูดยากฟังยงากเพราะฉะนั้นการเข้าวัดเข้าวาเราก็ต้องหาโอกาสที่จะปิดตัวเรานี่เพื่อจะลบเลีกซ่อนเล้นใจของเรานั่นเองให้กําจัดในวอนอย่าให้มากบกวนในใจเราแต่ทีนี้พิธีที่จะทําอย่างนั้นพวกท่านก็ได้รับการศึกษาได้ยินได้ฟังกันมากมิ้วไายต่าง แต่ทีนี่พูดถึงความจริงอย่างนั้นแล้วเปียกเหมือนอย่างนามที่ตัมอยู่ในปตีนเราเข็มมีเต็มหมดแต่ไม่รู้จักหยิบเอาเข็มนั้นมาใช้เข็มนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ตีนนั้นก็ไม่สามารถเอาน้ำออกได้นี่เป็นอย่างนั้นธรรมะมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าเมื่อบุคคลใดมีปัญญามีสติมาราลึก บทใบดบทหนึ่งมากำกับอยู่ในหัวใจของเราอย่างนั้นแล้วตั้งออกตั้งใจบำเพ็ญอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งใจนั้นเกิดความสงบแล้วอย่างนั้นก็เหมือนกับหนามที่มันออกไปจากขารู้จักหยิบเข็มจะเปิดได้ขนาดไหนก็เอามาแทงเข้ามันก็เข็มแหนมอันนั้นมันก็ออกไปจากขาของเราเราก็ได้รับความสบายไม่เสียวไม่ไม่เจ็บไม่ปวดอีกเหมือนกัน ใจที่เคยเดือดร้อนบุ่นวายกับพระตายไมไ่ถูกครรมะของพระเจ้าเข้าไปขม่มเข้าอย่างนั้นแล้วใจนั้นก็เกิดความสงบเยือกเย็นลงไปในขณะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นเราได้รับความสงบอย่างนั้นแล้ววันหลังเมื่อมีเหตุอันใดเกิดขึ้นอย่างนั้นเราก็ต้องหาอุบายอันนั้นเองเอามากำกับกำกับใจหรือกำลาหัวใจของเรา ด้วยอุบายอย่างนั้นเองนี่มีวิธีแก้อย่างนี้เท่านั้นเมื่อจนกรทั่งเราสามารถตั้งตัวของเราได้รู้จักวิธีประคองใจอย่างนั้นแล้วรู้จักรักษาเมื่อมีสิ่งใดมาประทบใจเราเราก็เอาอันอันใดก็แล้วแต่ที่จะเป็นสติก็เอามาน้อมามากำหนดพิจารณาเช่นพิจารณาอยู่อย่างนั้น หรือว่าอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งใจนั้นอารมณ์น,นั้นดับไปใจเราอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเมื่ออยู่นานเข้านานเข้าใจนั้นก็อารมณ์นั้นก็ขาดผนิตไปเลยใจอยู่กับสิ่งอันนั้นอันเดียวอย่างนี้เมื่อฝึกจนมีความจากนี้ชำนาญจากนั้นแล้วนั่นทันเรียกว่าเป็นสมาธิเมื่อสมาธิอย่างนั้น ท่านก็กล่าวโทษอยู่ของสมาธิไม่ใช่ยกนะสมาธิเขาเมื่อเสมอเสวยความสุกขมากเข้าแล้วมันก็ตามมาถีและม่ะความ่วงเงาเข้าหน่เกิดขึ้นนี่อันนี้เองท่านจึงนจักววาเป็นนวินาทธรรมที่จะทําลายซึ่งสมาธิเพราะฉะนั้นเราก็เมื่อรู้อย่างนี้เราก็อย่าไปเสวยสมาธิมากนะักก็ต้องเข้าถอนเข้ามาิพิจรารณา นี่หลักสำคัญสมบุคคลใดยังไม่มีความเข้าใจยังไม่มีความละเอียดรู้จักโปบายแก้ไขอย่างนี้แล้วการปฏิบัติมันก็เป็นเหตุให้เนิน่นเพราะโปรโรอฟายอันนี้เป็นเครื่องแก้เป็นเครื่องจะถอดถอนความความสบายของเจ้าของใจให้รวดเร็วขึ้นเพราะการค้นคว้านิพิจารณาอันนี้เป็น เป็นหลักเีย่พุทธเจ้าทรงัดว่าเมื่อมีศีลมีสมาธิมีปัญญาปัญญาเป็นแดนแห่งมิมุตสุดค้นจากความเศ้าหมองหรือเรียกว่าอาสวักิีเดของใจตัดพบตัดชาติได้นี่ต้องอาศัยปัญญาเพราะฉะนั้นท่านแสดงถึงในอนัตตักนสูตรว่าถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารบินญยาณ ในอนดีตในอนาคตในปัจจุบันต่างๆนานาเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนผลที่สุดก็ไปลงบาศาไทยคาถา,าแสดงว่าเอวเมตังยะธาภูตังสัมมปัญญายรัตบังพึงรู้ด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงของลูกเหล่านั้นนี่ให้รู้ตามเป็นเป็นเ,นเ,นเนความเป็นจริงไม่ให้ไปทำลายลูกเหล่านั้น ให้รู้ตามความเป็นจริงต้องเข้าใจอย่างนั้นรู้อย่างไรนี่เมื่อเราพปนิจารณาอย่างตัวเราอย่างนี้รูปมันก็คือตัวเราหรือตัวคนอื่นอย่างนี้เมื่อใจนั้นกำหนดเข้าไปพิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของสั้งขานวันเราใครดีมันก็โยกข้อคอนอก็เจ็บข้อปวดมีหนองมีเลือดอะไรไหลลงมาต่างๆนานาในพิจารณาไปอย่างนี้ พิจารณาเนื้อหนังมังสังมีอายไยวะเปลี่ยนแปลงไปประการต่างๆอย่างนี้จนเกิดความสังเวชโกรธใจเกิดความเบื่อหน่ายนี่แล้วธรรมะอันนั้นเกิดความเบื่อหน่ายเกิดที่ไหนก็เกิดที่ตัวของเราจิตใจที่เข้าไปพิจารณานั่นเองมันก็เกิดขึ้นมันไม่เกิดที่อื่นเมื่อเย็งพิจารณามากเข้ามากเข้า พุทธเจ้า,าบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นให้เรียกทาให้มากๆทําให้มากๆลงฝันอย่างหลวงตาก็เคยว่าพาวิโตปะภูริกระโตทํามากๆพิจารณาอย่างนั้นย่ําเข้าไปอย่าได้ถอยเมื่อเจ็บเป็นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละจะเป็นเป็นใครก็ทางแห่งความลุพ้นของใจที่เคยขค้องเคยติดเคยยินดีเคยสนุกสนานไดาเล่อันนั้นเองไม่ได้พิจารณาที่ คนเล fall ่นลงไปอย you, ่างนั้นแ่งปีนพิจารณาลงไปให้อยู่อย่างนั้นเมื่อใจอยู่อย่างนั้นพิจารณามากเข้ามากเข้าแล้วมันก็เกิดความเบื่อความหน่ายคลายเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายมันก็คลายความกำนัดยินดีในลูกของเราเองไม่ต้องคนอื่นเมื่อคลายของเราแล้วคนอื่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันอย่างนั้นเมื่อเราแทงปีนพิจารณาลงไปอย่างนั้นเห็นแจ้งพัดลงไปอย่างนั้นนะ มันจะอะไรธรรมะอยู่ที่ไหนม,นมรรคผลธรรมวิเศษอยู่ที่ไหนล่ะข้าพุทธการท่านก็ปฏิบัติกันอย่างนี้เหมือนกันไม่ได้เวลาฟังเทศบางองค์ได้เ็จน,นั่นเรียกว่าตุขาปฏิปคาปฏิปทาคิดป,ปัญญาพวกนั้นท่านมีภูมิปาดสนามากับพระพุทธเจ้าเรามาสุดท้าทายหลังนี้ บนวาดชนะไม่ได้สร้างสมมากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เท่ากับเป็นพุทธบริษัทษที่สืบเนื่องอันมาอย่างนี้ก็น,นับว่ายังเป็นโชคอันดีก็เกิดที่มีครูมาอาจารย์ของเราได้มาพํนสอนจนกระทั่งเรามาได้เข้ามาวัดมาวามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แล้วท่านพอตายไปอยู่หลวงตายนี่มันมีไม่ค่อยมีปัญญาขี้เกียจเอาแต่ขี้เกียจอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการเทศมันจะไปเทศไปด,ดีอย่างท่านพ่อไม่ได้ผิดกันคนนอฟ้ากับบินหลวงตาอนี้มันขี้ไก่ท่านพ่อท่านเป็นทองคําเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราอันนี้ต้องแน่นลงไฟธรรมะถ้าเมื่อมีความจริงที่ใดแล้วมันต้องปรากฏเราต้องขละชีวิตถ้าว่าคิดอย่างนั้นทําไมข้าไม่รู้ท,ทําไมข้าขี้เกียจทําไมข้าทีนแล้วข็นอนมากอ่าคุยมากสนุกมาก ล่าเริงมากคุยที่ไหนไปที่นั่นแล้วเกิดประโยชน์อะไรเราต้องคิดตีตัวเราเองเมื่อกลับมาถึงปุตได้ประโยชน์อะไรนี่แล้วทำไมเราไม่ภาวนาะต้องติอย่างนี้เมื่อตีอย่างนี้แนละ้วใจมันก็ไม่ถึกเขิมใจมันก็ไม่เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้นเมื่อใจไม่ถึกเขิมแล้วทีนี้จะทําอะไรอ๋อเราน้าหน้าที่เราภาวนาะ ถ้าต้องการจะพิจารณาให้มันเบื่อหน่ายจากโลกเบื่อหน่ายที่ไหนเบื่อหน่ายที่ตัวของเราอย่างที่บรรยายเมื่อกี้นั่เองเทงลงไปพิจารณาลงไปมันยินดีอะไรรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันอยู่ที่ไหนเราเนี่ยจะเข้าใจว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นสิ่งที่ยั่ว,วยวนเข้าเครื่องใจใจของเรานั่นเองเป็นมายาสาไถไปยินดีกับสิ่งทั้งปวงสิ่งเหล่านี้นเกิดขึ้น เมื่อใช้ปัญญาคว้าปันที่นี้พิจารณาลงไปแล้วก็ไม่เห็นสิ to being, ่งแปรปวนสิ่งที่แปรปวนถ้าพูดกันถึงแบบทะเลวะพิจารณานามธรรมแต่ลวองตามันไม่ค่อยทำนานเพราะว่าภาษาเรานี้คล่องก็พิจารณาอะไรขาจะไปเห็นเพราะเห็นภัยก็ไปเห็นเพราะผู้ที่พิจารณานี่เองฮะไม่ได้เห็นตัวอื่น S <S เห็นตัวเีงเขาไปค้นว่าลูกสวยว่าลูกงามว่าลูกเที่ยงลูกไม่เที่ยงลูกแปลกปนต่างๆนา,ๆน,าๆนาตัวนี้เห็นตัวนี้ทัดแจ้งพัดลงไปในขณะนั้นขณะนที่พิจารณาอย่างนั้นตัวที่พิจารณาอย่างนั้นดับทันทีสภาวะอันเป็นธรรมาชาตินั้นขึ้นยืนตัวอยู่ปัจจุบันไม่มีกิริยาไปกิริยามามีแต่สภาวะความรู้อันเด่นเดียวอยู่อย่างนั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะเข้ามาเจือพนหัวใจอย่างนั้นนี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าธรรมะหร,รือไม่ธรรมะของผู้ปฏิบัติม่อจะเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นปัจจตังผู้ปฏิบัติเห็นเฉพาะตนเองเลยไม่มีใครต้องมาเป็นสักขีพยานผู้นี่เป็นอย่างนั้นพวกเราทุกคนที่มุ่งเข้ามาวัดเข้ามาวามาบวชเป็นนางทีนางขาวบวชเป็นพระเป็นเนนก็จุดประสงค์ก็ต้องการอันนี้ แต่ทีนี้มันมีสิ่งที่ดึงคือความเพลิดเพลินของหัวใจไม่ค่อยเราไม่ค่อยรู้สึกตัวไม่มีสติที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติการประพฤติปฏิบัติก็ต้องมีความเข้มแข็งไม่ยอ่อหย่อนมีสติตราบใดต้องควาดวันลงไปอยู่เสมออย่างนั้นแล้วเรียกว่ามีความเพียรอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนมีทุกอริยาบทของใจอย่างนั้นแล้วนั่นแหละ ผู้นั้นจะเป็นภัยต่อความเฉิญมีแหละเพราะฉะนั้นการแสดงคำพอเป็นภตษน้อมไปทีนิตพิ่จเจรนาสิ่งอันใดที่จะเกิดประโยชน์แก่ตนของตนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงจแสดงว่าจุดส,ส,สู้ตั้งและปฏิัาณอย่างฟังด้วยดีแล้วย่อมได้ปัญญาปัญญาคือเอาไปกําหนดเอาไปคิดเอาไปคึกกรอเอาไปทิจิตท,ที่เารนา เรานี่เวลานี้เป็นอยู่อย่างไรอย่างที่ท่านแสดงอย่างนี้นั่นเรียกว่าฟังด้วยปัญญาเราอยู่ในในสภาวะที่ท่านติเตยนหรือเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ควรแก้ไขตัวเราให้มันดีขึ้นสิ่งที่คุกคีสิ่งที่เป็นหาย,ยานะทําให้เราเสื่อมโทรมลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไขนั่นเรียกว่าผู้ฟังด้วยปัญญาเกิดปัญญาเขาแล้วก็พยายามแก้ไขใจเรา ไม่ให้ล่าเริ่มขุ่นมัวสิ่งเหล่านั้นต่างๆนานานะนั่นแหละจึงเรียวกว่าผู้มีฝันเพราะฉะนั้นฟังอย่างนี้จึงเป็นมงคลเพราะฉะนั้นดังที่ได้แสดงมาขอสมควรสุกาลเวลาเพรเอวังก็มีด้วยการและแค่นี้